ต่อกันเลยครับ เดี๋ยวจะหาผมโกหก วันนี้เรามาพูดกันเรื่องของทางออกของความขี้เกียจ บอกกันมาว่ามีเคล็ดลับการปรับเปลี่ยนนิสัยอยากจะปรับเปลี่ยนความขี้เกียจแล้วมีวิธีกี่วิธีบ้างที่จะปรับเปลี่ยนกันได้ ยกตัวอย่าง เอากันไปคร่าวๆก่อน มันคงจะมีเยอะแยะมากมายหลายวิธี วิธีที่หนึ่ง มันต้องมีแรงจูงใจ เราต้องสร้างแรงจูงใจได้ ถ้ามันมีแรงจูงใจแรงกระตุ้น เราก็อยากทำ ถ้าเราไม่มีแรงจูงใจมันก็ขี้เกียจมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญคือเราจะต้องสร้างแรงจูงใจให้ตัวเราเองให้ได้ว่า ต้องขยันต้องทำ อย่างที่สอง สัญชาตญาณมนุษย์ คนทุกคน แม้แต่กระทั่งสัตว์ ต้องการรางวัล ถ้าทำอะไรแล้วมีผลตอบแทนมีรางวัล มีสิ่งตอบแทนกลับคืนมาได้เป็นความชื่นชอบเป็นความพอใจ ก็อยากทำ ถ้าอยากจะแก้ขี้เกียจก็ต้องตั้งรางวัลให้ ทำลงมือทำ แล้วเราก็จะได้ทำจริงๆ ไม่ผัดวันประกันพรุ่งไม่ขี้เกียจไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการตั้งรางวัลครับที่จะล่อใจให้เราหายขี้เกียจ อย่างที่สาม อะไรที่เราคิดว่ามันยากที่สุด อะไรคิดว่า มันจะทำให้เราขี้เกียจที่สุด อะไรที่มันติดใจค้างใจมันเนิ่นนาน เหนื่อยใจเหลือเกินแล้วกับเรื่องเนี้ย รวบรวมพละกำลังกำลังใจเต็มที่ ท้าทายตัวเองทำมันไปเลย เรื่องนั้นนะมันต้องท้าตัวเองต้องทำให้สำเร็จ ถ้าไอ้เรื่องนี้มันยากที่สุดแล้วเรายังทำได้เรายังทำสำเร็จ เรื่องอื่นๆมันจะเหลืออะไร ข้อที่สี่ มันเป็นการกำหนด deadline เราต้องตั้ง ว่าแต่ละสิ่งเนี้ยที่เราต้องการจะทำที่มันเป็นงานของเราเนี่ย ต้องทำให้เสร็จเมื่อไหร่ สาบานกับตัวเอง ให้คำมั่นสัญญากับตัวเอง เราจะต้องทำไม่ใช่แค่ทำต้องทำมันให้สำเร็จ และสำเร็จในวันเวลาที่เรากำหนด วิธีที่ห้า เราใช้วิธีการ จับเวลามาใส่กล่อง เอ๊ะเป็นไง ตารางสอนไง นึกภาพตารางสอน เราไปเรียนหนังสือ คาบที่หนึ่งคาบที่สองคาบที่สามเรียนอะไร ก่อนที่จะพักกลางวันคาบที่สี่ที่ห้ากลับมาเรียนอะไร ชีวิตประจำวันเราจัดมันเลยลงเป็นบล็อก เป็น box เป็นบล็อกก็ได้ เป็นช่วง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 เวลานี้จะทำแบบนี้ เวลานี้จะทำแบบนั้น เวลานี้จะทำแบบนี้ ผมมีเทคนิคบ้าง เคล็ดลับเช่น วิธีการ คุณอาจจะใช้วิธี ห้า บวกหนึ่งคูณสิบแปลว่าอะไร ห้าแปลว่าห้านาทีทำงานห้านาทีพักหนึ่งนาทีเป็นหกนาทีคูณสิบเป็นหกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงคุณจัดออกมาแล้วได้สิบบล็อก หรือคุณจะเอาใช้วิธียี่สิบห้าบวกห้าคูณสอง ยี่สิบห้านาทีพักห้านาที ชั่วโมงหนึ่งทำงานได้สองชิ้น นี่ก็เป็นวิธีหนึ่ง วิธีที่หก ตั้งปณิธานไว้เลยทุกๆวันเราจะต้องทำอะไรบางอย่างทำอะไรสักอย่างมันจะต้องให้สำเร็จต้องให้มีผลงาน คืนนั้นเย็นนั้นหลังเลิกงานมีเวลานั่งพักผ่อนได้รีแลกซ์แล้วนึกทบทวนเลย วันนี้ได้อะไรมาบ้าง ทุกๆวันมันต้องให้ได้งานสักชิ้นต้องให้ได้งานสักอย่างทำอย่างนี้เป็นประจำประจำประจำติดเป็นนิสัยยี่สิบเอ็ดวัน คุณจะเป็นคนที่มีผลงานออกมาบางชิ้นทุกวัน ต่อให้คุณคิดว่าตัวคุณเองขี้เกียจ คนอื่นก็ว่าคุณเป็นคนขยัน ไม่มีหรอกที่ใครสักคนหนึ่งในโลกนี้จะไม่เคยคิดว่าตัวเองขี้เกียจบ้าง ชีวิตธรรมดาคนเราบางวันเราก็คิดว่าเราขยันบางวันเราก็คิดว่าเราขี้เกียจ ทุกคนเป็นแบบนี้หมดทุกคนเคยขี้เกียจหมดเรามีทางออก วิธีที่เจ็ด ให้สมมุติในใจตั้งไว้ว่าอย่างนี้ สมมุติว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปธุระเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวเดี๋ยวเราจะมีวัน holiday มีวัน vacation มีอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นงานที่มีอยู่ตอนนี้ต้องเคลียร์ให้เสร็จต้องทำให้เสร็จ ก่อนที่มันจะถึงวันนั้น แกล้งตั้งสมมติมาหลังจากนั้นมีงานอะไร list มารวบรวมมาแล้วก็เร่งทำทำให้เสร็จ คุณจะไปพักจริงก็ได้จะไม่ไปพักจริงก็ได้แต่มันเหมือนกับว่ามันมีจุดกำหนดแล้วเรารู้ละว่า ตอนนี้เดี๋ยวถ้ามันผ่าผ่านพ้นวันนี้ไปแล้วงานพวกนี้เราจำเป็นจะต้องไปทำธุระอื่นมันจะไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบ กวาดล้างงานที่มันค้างค้างให้มันเสร็จหมดตั้งแต่วันนี้ วิธีที่แปด ผมจะบอกไว้ให้อย่ามีเวลาคิด ถ้าคุณคิดจะทำอะไรดีจะทำยังไงดีจะทำหรือไม่ทำดีคุณไม่ทำหรอก ธรรมชาติมนุษย์เกิดมาเนี่ยเราชอบขี้เกียจมากกว่าขยันชอบสบายมากกว่าทำงานไม่ต้องมีเวลาคิด just do it ลงมือทำเลย อะไรที่มันควรจะทำทำเดี๋ยวนั้น อะไรที่มันจะทำได้ทำเลยผู้ใหญ่เขาเคยบอกเราไงอย่าอยู่เฉยๆทำอะไรสักอย่างสินั่นแหละคือเคล็ดลับ เรื่องที่เก้า ผมเรียกว่า อุ่นสมองจริงๆมันคือการเขย่าหัวใจ คุณลองเปลี่ยนนิสัยลองเปลี่ยนชีวิตประจำวันคุณดู เคยเดินทางเส้นนี้เดินทางอีกอย่าง ไปอีกเส้นทางหนึ่ง ชีวิตประจำวันเวลานี้เคยทำแบบนี้เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้าง เคยทำอะไรด้วยมือขวาลองเอามือซ้ายมาทำบ้างปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปเปลี่ยนโดยตั้งปณิธานว่าเดี๋ยวเราจะเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่มันเลิกขี้เกียจ เอาไปแค่นี้ก่อน ถ้าคุณทำได้แค่นี้ รายงานผลให้ผมทราบหน่อย นิสัยขี้เกียจมันแก้ได้จริงไหม